และสัตว์เสร็จจาก
การแข่งขันกายนะคะ
การแข่งขันการบริหารสำหรับลีดนะครับสำหรับลีดและ
สแตนเชียร์เราจะเริ่มแข่งขันรอบที่สองนะคะ
สแตนเชียร์ก็จะเป็นการประกวด รอบที่สองนะครับสแตนจ๋าสแตนสีเขียวจ๋า พร้อมหรือยังลูก พฤกษาคจีพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวรอพี่มสามจากพฤกษาคจีจัดแถวสักครู่ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับในการเซตพื้นที่ของตัวเอง สองสีนี้ชอบพาไดไอซ์มาด้วยเนาะ โอ้โห ฝุ่นเต็มหน้ากรรมการเลย สีเขียวพร้อมหรือไม่ พร้อมแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่สีเขียวพฤกษาขจีค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ
ว้าว ออกมาจากกางเกงได้ไงเนี่ย ใส่เยอะๆลูกใส่เยอะๆไม่มีใครจำหนูได้ลูก วันนี้วันเดียว เออ ยักษ์อีก นี่เขาคัดไซส์ใช่ไหมสีเขียวโอ้
คนละยักษ์เว้ย
อะไรอ่ะอ๋อคนละยักษ์
เฮ้ยไอ้กัน เจ้าคิดจะมาแย่งนางสีดาจากข้างั้นหรือเพราะข้าน่ะ
อีกแล้ว สีนี้ไม่ค่อยมีเงินซื้อเสื้อให้เนาะ เออ
รู้ก็ดีแล้ว
มาแล้วสำหรับพฤกษาคจี อ้าวยักษ์เต้นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย ใส่เยอะๆลูกใส่เยอะๆยิ้มด้วย
ที่พวกไก่แทงเข้าเอาให้สุด เลิกสะดุดตีศอกตรงกลางหัวประจันหน้าจ้องตาไม่เคยกลัวเข้ามาพัวพันแข่งเสิร์ช มาสิ มาสิ อยากจะลองดีเชิญเข้ามา
อีกแล้วชอบทะเลาะกัน อุ๊ย อุ๊ย อ่ะมีปิดหน้าปิดตา
ในที่สุดทุกอย่างก็เป็นของข้า ฮ่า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  ข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งหมดลุกขึ้นมารับใช้ข้า เปิดการ์ดที่หมอบอยู่
บนสแตนมีการเคลื่อนไหวนะครับ มาแล้วสำหรับสีเขียว ใจเย็นๆลูกยาโอ้ มีปิดปากด้วย สามสีนั่งนิ่งไปนะลูกสามสี โยกเยอะๆ ในประรำพิธี ฝากดูท่านรองวิชาการด้วยนะครับเดี๋ยวจะแอบลุกขึ้นมาเต้น รู้สึกลุ้นมากกับการเต้นกายบริหารสีเขียว เอ้ย โยกเยอะๆ ใจเย็นๆลูก ดูจังหวะด้วยลูก ครูรู้หนูตื่นเต้นลูก ใจเย็นๆ ยิ้มเข้าไว้ลูก เออ อย่าลืมลูกไม่มีใครจำหนูได้ ไม่มีใครจำสีหนูได้ลูกสีเขียวเต้นอยู่กลางสนามจำหน้าไม่ได้ด้วย ใส่เยอะๆ เออ นี่ กรรมการให้คะแนนอยู่นะครับ
ตอนตอนหน้าบางคนอยู่ข้างหลัง
ยกเยอะๆ เออ เหรอ
ละลายซอกรักรักใจเลยชาตัวเผลอไม่ไงก็ไม่เจอไม่ไงก็ไม่เจอเป็นแฟนเธอตอนออนไลน์
แฟนเธอตอนออนไลน์
เป็นแฟนเธอตอนออนไลน์
แฟนเธอตอนออนไลน์
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ไม่ว่าไม่คิด
เออเออ โอ้โห สังเกตขานะครับ แหมเมื่อกี้เขาให้ลายตอนนี้จะเอาชูทางลายแล้ว มีการแปลก่อนเกิดขึ้นนะครับสแตนจ๋า คะแนนยังมีอยู่นะลูกอย่านิ่งนะคะสแตนอย่านิ่งนะลูก พระพีจรัสขึ้นมาแล้ว ตามด้วยประภากพันธ์ นาทีพิสูจน์ ให้เยอะๆลูกโยกเยอะๆและพุทธคตีบนสแตนด้วย โอ้โห จ้า เหรอ ผมรู้คุณครูในบาลัมพิธีอยากจะเต้นด้วย เก็บอาการไว้ก่อนครับคุณครู สองนิ้วคืออะไรอ่ะ พินมาอีกแล้ว
โทรกลับหายเหมียวให้หน่อย
สีดาจ๊ะสีดาจ๋า
จ๋า จ๋า
โทรมาหาเขา
พี่อยากจะบอกน้องว่า
ว่า ว้าว
พี่ทศคะพี่ทศขาน้องอยากจะบอกพี่ทศว่า
ว่า
No no come back มาตอนนี้ไม่ต้องประชด ยังไม่อยากให้ไว้ในหัวใจ
อยู่ในวัยเรียนรักไม่ได้ แน่
มันมีเกินสิบห้านาทีแล้ว เหมือนนาน
เอาไว้ให้เธอมาดูแล
มันเพลงนานไง เพลงหนึ่งมันยาว
อย่าร้องไห้ โถเศร้า
จริงๆกูอยากให้ร้องสดมากเลยนะเนี่ยแบบ
เอาไว้เก็บเอาไว้รักฉันอยากให้เธอได้รู้ถึงแม้ว่าเธอไม่สนใจฉันมีรอยยิ้มฉันมีน้ำตา
และบนสแตนแปลงเป็นรูปหัวใจสีเขียว และที่มือของทศกัณฐ์มีการขยับนะครับ
เจ๊ไม่รักหนู
เพราะฉะนั้นลูกสแตน บนคัทเอาท์มีการขยับได้นะครับ
เหลือเพลงในหลวยไง
กูจะฆ่าไฟโสด
มีรอดแค่สีแดงวะ
สีแดงสีเดียวที่เสียงดีที่เหลือไม่เยี่ยมเอ้ยสีม่วงด้วย
สีแดงรอด
ที่เหลือ
สีแดงกับสีม่วงอะเสียงแม่งไปละ
เออ ฆ่าไฟโสด
เลือกสีอยู่เหรอคะ
ไฟโสดสีอะไรคะถ้าไปถึงเห็นครูใส่เสื้อสีแดงนี่แบบ
ตีแม่ง
เพลงนี้เพลงบังคับเหรอ
มันควรมีเว้ย
เพราะจริงแล้ว
แล้วคือแบบของเราสิบมันเพิ่งมีมาเพลงเดียวไง จริงๆเขาไม่ให้ใช้เพลงซ้ำกันหรอก จองกันซะดิบดีเลย
คนไทยที่แท้
แต่เพลงนี้มันในนี้ไม่ได้จริง
รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มี และได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้า ทุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ลอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
วิ่งมาดูตำแหน่งด้วยนะลูก คณะกรรมการที่อยู่บนอาคารเก้าชั้นหกกำลังจับภาพอยู่นะครับ และข่าวล่าสุดมีโดรนบินอยู่ข้างบนด้วย
โดนไหนวะ
ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
มองไม่เห็นหรอก
โลกไหนไม่รู้
ถ่ายชุดถ่ายแล้วส่งไปทั่วโลก
ทุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าลอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี
ทุ่มทุนมาก
และนี่คือพฤกษาขจีค่ะ